เข้าครัววันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูยำไข่ต้มนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าเราทำแบบไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
เมนูวันนี้นะคะ เราได้ต้มไข่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำยำไข่ต้มนะคะ ทานกันนะคะวันนี้
ตอนนี้เรากำลังจะทำน้ำยำนะคะ ก็เราจะใช้เครื่องปั่นแบบพกพานะคะ ก็คือใช้มอเตอร์นะคะ ก็คือเรามีส่วนประกอบของกระเทียมพริก มะนาวนะคะ แล้วก็ชูรส แล้วก็น้ำปลา แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือรากผักชีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะทำน้ำยำนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ที่จริงควรใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แต่พอดีไม่มี เราต้องใช้น้ำตาลทรายช่วยนะคะ
อันนี้นะคะเป็นพอเราปั่นมาได้แล้วนะคะ เนื่องจากใส่ปริมาณเยอะไปหน่อย เราก็เลยเนี่ยค่ะ น้ำยำที่เราทำไว้แล้วนะคะ ใช้เครื่องปั่นเครื่องนี้นะคะ อเนกประสงค์ไปเลย ไข่ต้มของเราก็ได้ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หั่นผ่าครึ่งของไข่ต้มนะคะ เพื่อเราจะทำการยำนะคะ แล้วเราก็หั่นหอมแดงกับผักชีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะโรยด้านบน เป็นแบบว่าเมนูทำง่ายๆเลยนะคะ เป็นยำไข่ต้มนะคะ แล้วเราก็โรยด้วยผักชี แล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยน้ำยำนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือยำไข่ต้มนะคะ